รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตของเด็กในปัจจุบันนี้ มีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้ เพื่อจะส่งเสริม หรือทำให้สุขภาพจิตของลูกนั้นเข้มแข็งเป็นสุขภาพจิตที่ดี วิทยากรของเราแพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพธิ์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ จะพูดให้ฟังค่ะ
บุคคลที่มีความสำคัญกับลูกอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่ดูแลใกล้ชิดกับเด็กนะคะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด เวลาเด็กต้องการอะไร อย่างเช่น เด็กมีความหิว หรือเด็กต้องการนอน หรือเด็กมีความเปียกแฉะต่างๆ ถ้าพ่อแม่ตอบสนองลูกได้ดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานของอารมณ์ทำให้เด็กเนี่ยมีอารมณ์ที่มั่นคง เมื่อโตไปในอนาคตนะคะ เราจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลลูกที่ยังเดินไม่ได้ ต้องอยู่ลูกต้องอยู่ใกล้มือมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเดินได้แล้วถึงสองขวบ ตรงนี้เนี่ยก็คือให้อยู่ในสายตาได้เพื่อให้เด็กเองไปเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงได้ เด็กอาจจะมีการล้มนะคะ ที่หมอบอกว่าใกล้มือก็คือถ้าเด็กมีการล้มนะคะ เมื่อเผชิญโลก คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เข้าไปพยุงลูกให้ลุกขึ้นมาได้ หรือแม้กระทั่งเด็กไปเผชิญสิ่งที่น่ากลัว คุณพ่อคุณแม่อยู่ในสายตาของเด็กนะคะ เด็กสามารถกลับเข้ามาชาร์จพลังงานตรงนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามลูกเริ่มเข้าชั้นอนุบาลขึ้นไป จนถึงลูกเป็นวัยรุ่น ขอให้ เด็กอยู่ใน จิตใจนะคะ ทั้งความเชื่อมโยงกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่เอง โดยใช้สายใยของความสัมพันธ์ตั้งแต่ เล็กๆเลย ตรงนี้เนี่ยเวลาที่ลูกมีปัญหาอะไร อย่างเช่นไปเจอเพื่อนคนใหม่มา แล้วมีปัญหาการแกล้งกันในโรงเรียน ลูกกลับมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงสายใย ก็คือเด็กอยู่ในสายตา เด็กอยู่ในใกล้มือ แล้วก็อยู่ในใกล้ใจในที่สุด ก็จะทำให้เด็กพวกนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของพื้นฐานทางอารมณ์นะคะ แล้วก็พัฒนาการก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยค่ะ
มีคำกล่าวในทางพุทธศาสนาว่ามือที่ไม่มีแผล ใส่ลงไปไปในน้ำที่มีความสกปรก ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในมือนั้นไม่มีแผล เหมือนกับว่ามีความเข้มแข็งอยู่ และเริ่มต้นที่ตัวคุณพ่อคุณแม่รู้ทันก่อนว่ามีอะไรที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเด็กบ้าง แล้วก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันอย่างนั้น พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง